นะครับ เมื่อกี้ก็หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จนะครับ ก็ได้คุยกับทางเสี่ยแป๋งบอกมีแม่เหล่าวัวลานอยู่ตัวหนึ่งนะครับของลายเสือครับซึ่ง ได้ขายไปทาง เมืองเหนือไปทราบว่าเป็น ขายไปทางให้ทางนายกประชุมนะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนรถอ่ะ ครับเดี๋ยวไปชม แม่เหล่าของลายเสือนะครับ
รู้ไปกันก็
ซึ่งเป็นของเสี่ยแป๋งนะครับเสี่ยแป๋ง
ไม่มีมึงฟัง
เมื่อกี้นะครับคุยกับเสี่ยแป๋งบอกว่าซื้อมาในราคา 70,000 เนาะ
70,000ครับ
ซื้อมากี่เดือนได้กี่เดือนแล้ว
ซื้อมา
ถึงปียัง
ก็เกือบประมาณก็เกือบปีครับ
เกือบปีเนาะ
ซื้อท้องมาครับ ซื้อท้อง7 เดือนตอนนี้ลูกก็คลอดได้หลายเดือน
อ๋อ ไอ้ลูกที่คลอดตอนนี้อยู่ในคอกไหมอยู่กับแม่เขาไหม
อยู่กับแม่ครับ
อ๋อ โอ้เนาะ อายุลูกวัวเขาเท่าไหร่
ลูกก็ตอนนี้ประมาณ 3-4 เดือน
อ๋อตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
โอ้ดีเลยเนาะ ต้องลองทดสอบเพราะว่าอ๋อนี่เป็นสนามซ้อมนะครับ สนามจริงก็นะเคยจัดไปด้วย
จัดครับ
อ๋อจริงด้วยซ้อมด้วยนะเนาะ
เอาจัดงานโรงเรียน
อ๋อนี่นะครับเป็นสนามของ สนามซ้อมสนามจริงของน้องเกดนะ
ครับของน้องเกดครับ
ได้มาตรฐานนะครับ ครับโอเค ที่จอดรถความ น้องเกดก็มีทีมเสี่ยแป๋งนี่ว่าทีมใหญ่ทีมเดียวเนี่ยเนาะ
ครับ
น้องเกดนะ
ครับ
นี่เหรอ
ครับวัวอยู่ในนี้
อ๋อที่ว่าแม่ของไอ้เสือนะ อันนี้ก็เป็นแม่เหล่าวัวลานหรือทั่วไป
อันนี้วัวซื้อขายครับ
อ๋อวัวขายวัวขุนนะวัวไงนะ
ครับ
อ๋อที่ชาวเล่เนี่ยนะ
ครับนี่พวกชาวเรือ นี่เดี๋ยวช่องนี้นะพี่ นี่ระวังลื่น
ครับเดี๋ยวไปดูแม่เสือนะครับซึ่งเป็นวัว
ไม่รู้
ตัวไหนแม่เสืออ๋อตัวนี้เหรอ
ผมจับหัว
อ๋อนี่นะครับ อ๋อนี่ที่ว่าเป็นลูกอะเนาะ
นี่ครับ
อืม
นี่แม่มันครับ
อ๋อนี่เป็นแม่เสือนะ
ครับ
อืม ไอเสือนี่พอจะรู้ประวัติไหม เสือแปง
รู้ครับ
เป็นไงลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงที่ว่า
ก็ผมซื้อมาตั้งแต่ดาวลุงอ่ะ
เป็นวัวซ้อมแต่
เป็นวัวซ้อม
ไอเสือนี่นะ
ครับ
เกิดที่ไหนไอเสือ
หนองสลาครับ
หนองสลาเนี่ยนะ
ครับหนองสลาครับ
อืม
พอเสื้อเขาเป็นเหล่าเยหลาน
ปล่อยเสือเป็นเหล่าเจราน
ครับเหล่าเยหลานแต่แม่เขานี่มันเป็นเราปู่ย่าตายายดั้งเดิมเขามาของคนหนองสลาครับ
อืม ก็คือเหล่าดั้งเดิมอ่ะว่าไงนะ
ครับเราดั้งเดิมของเขา
อืม
ลูกมันก็ หนึ่ง สี่ตัวติดมาเนี่ยเก่งหมดเลย
เหรอ
ครับตัวเนี้ยตัวที่หาที่เป็นตัวผู้อ่ะตัวเนี้ย
อืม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 
เนี่ยตัวนี้ล่าสุด
ไอเสือ ไอเสือเป็นตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับตัวที่สอง
คือซื้อตอนอายุวัวเท่าไหร่
ตอนนั้นฝันยังไม่ผัดนะมั้ง ยัง
ก็ประมาณสี่เดือนเอ้ยสี่ปี
ไม่ถึง
ประมาณ
ประมาณ
2 ปี 3 ปีใช่ไหม
2 ปีประมาณนั้น
2 ปีวัวรุ่นหน่อยอะกำลังขึ้นรุ่นอ่ะ
ครับรุ่นเล็กๆเขาแค่นี้เขาครับ
อืม ซื้อแพงไหมเสือเนี่ย
ซื้อ
40,000 กว่าบาท
45,000ครับ
45,000
45,000 46,000
45,000ประมาณนั้นนะประมาณนั้น 45,000 43,000ประมาณนั้นนะ
เลอ อืมแล้วตอนไปซ้อมเป็นไงบ้าง
มัน
พัฒนาขึ้นเลยครับ
ก็เก่งขึ้นเรื่อยครับ
เก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ครับเก่งขึ้นเรื่อย
อืมแล้วอยู่กับเสี่ยแปงนี่สนามจริงไหมได้ลองสนามจริงยัง
ก็ ลองมาหมดแล้วครับแล้วก็เลยหยุดเล่นไม่มีชุดเล่นขายให้เสียน้อยน้องจิ๊ก
เป็นไงสนามจริงเป็นไงมั้ง
ที่
อยู่กี่ปีอยู่กับเสี่ยแปงไงเสือเนี่ย
ประมาณ 2-3 ปีครับ
2 ปี 2
โหนานกันเนาะ
ปี ครับนะอยู่จนโตแล้วอะครับอยู่จนโตแล้ว
อืม
ซ้อมสื่อตั้งแต่ดาวลุงครับหลายเสือ
คือตั้งแต่ดาวลุงเล็กๆแล้วก็อยู่จนโตอยู่2
อย่างที่บอกตัวเล็กอะ2 ขวบ 3 ขวบอะ
ปีได้
กี่ไฟท์ที่แข่งอยู่กัน
โอ้ เยอะเยอะครับ
อยู่กับผมก็แพ้ตังร้องแพ้ด่วนคนเดียว
เป็นบาร์ไหนไอเสือเนี่ย
เป็นบ้านนอกบ้านร้องได้หมดเลย
แต่ทุกช่อง
ได้หมดเลยแต่เขาถนัดบาร์ไหน
ครับได้หมดเลย บ้านนอกครับ
ถนัดบาร์นอกใช่ไหม
ครับบ้านนอก
อ๋
ผม
อ
ที่ทำรองแพ้ก็แพ้ไอ้ด่วนลูกด่วนตัวของสุรชัยสุร
อืมอืม
ชัย
ตัวนั้นเก่งจริงผมยอมรับเลย
ตัวนั้น
อ
เก่ง
แ
ลูกด่วน
ื
พ้ก็คือว่าข้างในยุบข้างใน
ม อ๋อมันยุบมันก็เลยทำให้แพ้ไป
ครับ ทำให้แพ้
ตอนนั้นทำบาร์รองใช่ไหมที่แพ้
บาลอง
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นก็พุงรองอย่างเดียวเลย
แพ้กี่ไฟที่จำได้ที่อยู่กับเรา
ก็แพ้หนเดียว
หนเดียวแค่นั้นนะโอ้ย
ก็แพ้
ตอนนั้นก็ชนะหมดเลย
ครับ
ไม่ชนะ เก่ง มันเก่งขึ้นเรื่อยอะครับ
เออเก่งไปเรื่อยๆเลยตามอายุเขาอ่ะ
มันเก่งไปเรื่อยยิ่งอายุมากมันยิ่งเก่งนะ
เออ
ตอนแล้วไปอยู่ก็ขายให้พวกน้องจิ๊กน้องจิ๊กก็อยู่นั่นก็ยังไม่แพ้นะ
แล้ว ขายให้น้องจิกที่ขายปีไหน
เมื่อปีที่แล้วประมาณ
ขาย
เกือบ
พศก็พศ63แล้วมั้ง
น่าจะ63มั้งเกือบ
พศ 63ตอนนี้ก็2 ปีแล้ว
กลางปี 63อ่ะ
อืมช่วงโควิดอยู่เนาะ
ประมาณนั้น
ครับ
ครับช่วงนั้นแหละ
เออเออเออ
ช่วงที่ว่าค่อยได้เล่นมันนั่นนะ
ซื้อเขาขายไปแพงไหม
ขายไปเป็นแสนกันนะ
เหรอ อื
แล้วก็เสียน้อยก็ขายไปประมาณกี่แสน3
ม
3 แสน
แสน
เราไปอยู่กับเสี่ยน้อยใช่ไหมขายให้เสี่ยน้อยอยู่กับเสี่ยน้อย
อยู่กับเสียน้อยก็
นานไหมอยู่นาน
ปีฟ้า
ปีกว่าๆ
ครับ
แล้วตอนช่วงปีกว่าๆก็
มันก็โชว์ผลงานตลอดเนี่ยแล้วดีว่าพอได้เล่นนะ
โควิด มันโควิดใช่เหรอ พอได้เล่นอ๋อเล่นมั่ง
พอได้เล่นก็โชว์ผลงานมาตลอด
อืมที่ว่าอ๋อมันมีช่วงหนึ่งที่ว่า
หยุด
ไอ้ที่ว่ามีเปิดนิดนึงอ่ะ
ถ้าเปิดนิดนึงมันนิดนึงใช่นิดนึงแล้วก็หยุด
เออที่เขาเล่นกันนิดนึงอ่ะ ประมาณเดือนสองเดือนอ่ะช่วงธันวาพฤศจิกานะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ นั่นแหละมันก็โชว์ผลงานนั่นแหละครับ
โชว์ผลงานใช่ไหม เออหลังจากนั้นก็ ทางเสี่ยน้อยขายไปให้
นายกประชุมครับ
ท่านนายกประชุมครับ
นายกประชุมช่วงนั้นเลยใช่ไหมแล้ว
เมื่ อต้นปีนี่นะ
เมื่อต้นปีครับ
อ๋อขายไม่นานนี่เอง
ต้นปีนี้แหละ
ขายมาแล้วก็
หมายความว่าหลังโควิดเขาก็ยังอยู่กับเสี่ยน้อยอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับแล้วก็เพิ่งคายเมื่อต้นปีมันโชว์ผลงานมาตลอดนะ
อ๋อ
ไปอยู่เขาก็ชนะตลอดนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่กับนายกประชุมก็ชนะตลอด
อืมอืมอืม บอกราคาได้ไหมขายไปให้นายกประชุมเท่าไหร่เขารู้ไหมพอรู้ไหม
300,000
ประมาณ 300,000ผมก็ไม่
300,000ใช่ไหม
300,000 300,000ประมาณ300,000
มั่นใจนะครับ
อืมประมาณ300,000นะเนาะ
ครับ
โอ้เนาะตัวที่สองนะครับแม่ของไอ้เสือนี่นะครับแม่ของไอ้เสือแม่ของไอ้เสือได้มานานยัง
ก็ได้ตอนที่ไอ้เสื้อ
เออมาอยู่
ที่ว่าลาสุดเนี่ยมันทับไฟหนักอ่ะมันหลุย
อืม
ตอนอยู่กับเสียน้อยอ่ะ
อืม
ทับขานได้แค่กี่รอบเองไม่ถึง10 รอบอ่ะมันหลุยทั้งแรงๆเลย
เลย
ผมก็ไปซื้อมา
ไปขอซื้อมาเลย
ไปขอซื้อมา ผมก็จะเอาน้องไอ้เสื้ออีกตัวมันเป็นตัวเมียผมก็จะเอามาด้วยเขาให้แค่ให้เลือกแค่ตัวเดียว
ให้ ให้แม่มาเลย
แล้วเอาแม่มา
ก็ยังดีได้แม่มาอย่างดีเลยอะเออแล้ว
ที่ผมได้หมาตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ามันท้องไอ้ตัวนี้อยู่
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ ผมซื้อมาได้ไม่กี่วันเกิด
เอ้ยกำไรได้กำไรได้ขายเหมือนกับได้กำไรเขาไม่รู้ไง
ครับผมไม่รู้
ถ้าเขารู้ก็อาจจะไม่ขาย70,000 ไม่ขายเลย70,000นะ
เขาไม่ขายแล้ว เขา
เออรู้ก็
บอกผมที่นั่นเขาไม่ขายแล้ว
เออเขาอาจจะเพิ่มเอาเก็บไว้เองอ่ะเก็บไว้เองแล้วเอาลูกเล่นอีก
ครับ ครับแล้วลูกพี่ตัวนี้เก่งอีกแล้วครับเนี่ยก็เกือบแสนอีกแล้วเนี่ย
เออ เลย เลย
ครับพี่ตัวเนี้ย
ไอ ไอเสือมันตัวที่สองตัวที่สามจะผู้ตัวเมียทำได้ไหม
ไอ้เสือ ตัวที่สามตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวที่สี่ตัวผู้
ตัวสี่ตัวผู้
ตัวที่ห้าตัวผู้
ตัวผู้นี่ตัวที่เท่าไหร่
ไอ้ตัวมันมีพี่ไอ้เสืออีกตัวหนึ่งเขาค่ายไปแล้วตอนนั้นไม่ได้ซ้อมคือว่าเขาค่ายแบบไม่รู้ว่าวิ่งไม่วิ่งไม่รู้ว่าขาย
พี่ ขายทิ้งไปแล้วเพื่อน
ทิ้งไปเลยคือว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ซ้อมไม่ได้เล่นไง
เออ เออมันโควิดด้วยอ่ะช่วงโควิดอ่ะเพื่อนไง
มันแล้วเขา ก็เลยค่ายไปไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนมายังไงไม่รู้
ตามไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
ครับคือค่ายให้พ่อค้าทั่วไปอ่ะ
ขายเป็นขายเนื้อ
ครับเท่ากับตัวเนี้ยตัวที่เจ็ด
ขายเนื้อเป็น นี่ตัวที่เจ็ดใช่ไหม
ครับตัวที่เจ็ด
โอ้เนาะ
แล้วก็มีคนขอซื้อประจำแหละ
ไอ้ตัวนี้เลย
ตอนนี้
เขาก็เห็นผลงานไอ้เสือแล้วไง
มันดีทุกตัวครับ
อ๋อ อ๋อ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 นี่
ลูกมันดีทุกตัวแล้วก็พ่อเดียวกับไอ้เสื้อด้วยเนี่ย พ่อเดิมนะพ่อเดียวกันด้วย
แล้วพอเดียวกันเลย โอ้
พ่อมันก็ยังอยู่พ่อไอ้เสื้อยังอยู่
โอ้เนาะ อืมอืมอืมพ่อก็อยู่ที่ข้อเขาเนาะ
ครับผมก็เที่ยวซื้ออยู่เขายังไม่ขาย
<laughs>
<laughs> แล้วก็นูนได้นู่นพอเดียวกันแล้วคนละแม่นู่นนะได้จองได้มาตัวหนึ่ง
เป็นพ่อเดียวกันกับไอ้เสือแล้วนะ
ครับพอเดียวกับไอ้เสือ
ตัวแดงนะใช่ไหม
ตัวแดงหน่อย
อืมแม่เขาอยู่ในนี้ไหม
โหจองมันไม่มีไฟได้
เนอะ
หมดแล้วไอ้ตัวนี้ตัวท้ายมีหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเขาฝูงนี่หมดแล้ว
โอ้เนาะ
เขามันไปวิ่งทุกตัว
เออ
วิ่งทุกตัวเลย
โอ้เนาะเป็นเหล่าดั้งเดิมด้วยมัน
ไม่เล่าดั้งเดิมครับ
เออแล้วเราก็ไม่รู้แล้ว
คือว่าเล่นมันตั้งแต่สมัยก่อนก็คือเราเนี่ย
เออ
ครับ
อ๋อแต่สมัยรุ่นโน้สมัยวัวตัวใหญ่อะ
ครับ ทำไมวัวตัวใหญ่ที่ว่าวัวตัวใหญ่
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่สมัยเขาเล่นรุ่นใหญ่กันนะ
นี่แหละ ก็เรานี่แหละ
เนอะ
ครับ
โอ้ไม่ว่าเราหลองสลาตัวนี้ก็ใช้ได้เนาะ
ดั้งเดิมเลยมัน
โอ้
ก็เจ้าของเขาแก้แล้วแต่เขาบอกว่ามันเป็นของปู่ย่าตายายเขามาสืบทอดมาเรื่อย
เออ โอ้เนาะ นะครับก็ถือว่าอยู่กับเสี่ยแป๋งเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะเนี่ยผมว่านะ
ครับ
ถือว่าได้แม่เข้ามาเลยแม่เสือมา
ครับ
อ่าอ่าอืมอืม
ผมเห็นผลงาน
แล้ว
หลายๆตัวแล้วผมก็ไปซื้อ
ตอนนี้ พ่อตัวไหนที่จะเอามาทับเพื่อจะเอาผลผลิตต่อไปมอง
เดี๋ยวผม ตัวเดิม
เอาตัวเดิมอีก
ตัวเดิมครับ
อ๋อโอ้
พอผมคุยกับเจ้าของเขาไว้แล้วไง
อ๋อคุยไปแล้ว
คุยไว้แล้วว่าถ้ามันเชิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นทับพอเดิมเขาก็บอกมา
อ๋อ อ๋อ คิดว่าจะหาพ่อมาเองถ้า
เขามาได้บอกมาได้เลย
เออ
เพราะว่าเลือดมันเข้ากันแล้วไง
อ
มันืวิ่งทุกตัวเลยครับ
ม เดี๋ยวเราก็มีถ้ามีลูกเยอะเราก็อาจจะต้องเก็บไว้ตัวหนึ่งเพื่อเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
ก็ใช่แต่ว่าตัวเมียนี่พวกโทรจ้องกันลวงนาเลยถ้าเป็นตัวเมีย
เออ เอออยากได้จะได้เราเนาะ
อยากได้เรา
เออเออ
ครับ
โอ้เราดั้งเดิมแล้วครับเราท้องสลาดั้งเดิม
ก็เนี่ยผมถ้าผมเห็นผมก็เห็นแค่ตัวเดียวไอเสือเมื่อก่อนผมก็ยังเฉยนะผมไม่เห็นรุ่นน้องไอเสือแค่
ไอ้เสือเนี่ยตัววัวสีอะไร
ลายเสื้อแบบนี้นะครับ
ยังขาวไอ้นวลลายเสือดำอย่างเงี้ยเลย
ลายนี่แหละ
มีมีรูปไหม
มีครับ
เออเดี๋ยวส่งเข้าให้ผมหน่อย
ครับ ลูกมี
เออเดี๋ยวส่งมาให้ผมหน่อยผมอยากเอาไปเป็นเอาอินเสิร์ต
ลูกมันลายเสื้อเหมือนกันแล้วตัวนอกมันก็ลาย
เลย
ทั้งนั้นแหละแล้วหมาตัวผีตัวเนี้ยออกด่างแดงแล้วหมาไอ้นี่ออกแดงนี่แหละแต่ว่าพอเดียวกันเลยครับ
<laughs> เออเนาะ โอ้ลายเสือ
ผมเห็นมันตัวแรกมันเองวิ่งผมก็ยังเฉยๆแต่ว่าผมไม่เห็นรุ่นน้องมันก็วิ่งอีกเลยผมซื้อแม่ตัดสินใจ
โอ้
เพราะว่ามันวิ่งทั้งนั้นเลย
ลูกสามสี่ตัวตัวผู้วิ่งทุกตัวนี่ก็
มันวิ่งทั้งหมดเลยวิ่งทุกตัวนะครับถ้ามันไม่ได้วิ่งแค่เสื้อตัวเดียวครับ
เออหมายว่ามันเราก็ดีนะ
เราก็ดีครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัวลานส่วนใหญ่จะ
เลือดมันเข้ากัน
เออส่วนใหญ่วัวลานมันก็โดดแค่ตัวสองตัวเต็มที่อ่ะ
ผมเลยไม่กล้าเปลี่ยน
มันก็ไปโดด
นี่ผมดูไอ้เสื้อ
อ๋อโอ้ยสวยเนาะ
ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยวะ
ผมเลยไม่กล้าเปลี่ยนพ่อไงกลัวมัน